ดูดวงราศีสิงห์ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ แปด คุณจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจหรือทำให้หงุดหงิดหัวใจได้ง่าย หรือมีเรื่องที่กระทบจิตใจคุณ และมีรายจ่ายเยอะพอสมควร และวันนั้นก็จะเป็นวันที่คุณกับคนรักหรือคนในครอบครัวเนี่ยจะมีเรื่องที่ไม่ค่อยจะมีความสุขใจสักเท่าไหร่นะคะ รวมถึงคนที่ยังโสดเนี่ยจะมีเรื่องที่ขัดอกขัดใจกับคนรักของคุณได้ค่ะวันที่ เก้าถึงสิบสี่ เนี่ยงานคุณจะเยอะมากเลยนะคะ งานเยอะงานยุ่ง รวมถึงท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆ การเจรจาการค้าขายต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเรื่องยุ่ง แล้วก็งานเยอะ แต่มันก็จะสำเร็จดีมากเลยค่ะ ท่านใดที่ใช้สื่อโฆษณาทางด้านแอปต่างๆ ก็จะเพิ่มยอดขายได้ดีมาก หรือคุณประสบความสำเร็จทางด้านนี้ค่ะ ด้านความรักของชาวราศีสิงห์ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้อาจจะมีความขัดใจกันหน่อยนะคะท่านใดที่ยังโสด ความรักดีๆที่เคยมีเนี่ย ช่วงนี้มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้าง และจะรู้สึกขัดแย้งกันหนักมากก็วันที่ สิบหก ไปแล้วค่ะ ด้านสุขภาพ ช่วงนี้คุณอาจจะนอนพักผ่อนน้อย จนทำให้รู้สึกร่างกายไม่ค่อยสดชื่น อาจจะอ่อนเพลียได้ง่าย และสำหรับท่านใดที่รักสวยรักงามนะคะ ห่วงสวยห่วงหล่อเนี่ย ช่วงนี้ดูคุณจะอาจจะทรุดโทรมลงไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวสักระยะหนึ่งก็จะสามารถฟื้นฟูได้ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องแขนขา อาจจะเดินไปเตะสะดุดอะไรเข้านะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจ็บตัวได้ง่าย รวมถึงเกี่ยวกับเรื่องการตึงกล้ามเนื้อหรือว่าไหล่แขนขาของคุณได้ง่ายค่ะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความเครียดนะคะ ไมเกรนเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายด้วย ดูดวงราศีกันระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ แปด การงานของคุณจะราบรื่นดี และคุณก็จะรู้สึกมีความสุขแฮปปี้ดีมากค่ะ เป็นวันที่รู้สึกสบายๆ วันที่ เก้า ที่ สิบ คุณจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกร้อนอกร้อนใจ ไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน หรือการเจรจาการพูดจาอะไรกับใครเนี่ย มันทำให้คุณมีปัญหาได้ ทางด้านสุขภาพก็จะมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่าย ไม่สบายตัวร้อนเป็นไข้ได้ง่าย หรือมีการเจ็บตา เจ็บปากร้อนในได้ง่ายค่ะสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบห้า เนี่ยทุกอย่างก็จะสบายๆค่ะ ไปได้เรื่อยๆ ปัญหาที่มีหรือความขัดอกขัดใจ หรืออะไรที่มันเข้าใจผิดมันก็จะคลี่คลายออกไปนะคะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็จะให้ความสำคัญกับลูกของคุณ และคุณจะเอาใจใส่คนรักของคุณดีค่ะ สำหรับท่านที่ยังโสดก็จะมีคนที่เข้ามา แต่ก็ให้เรียนรู้กันไปก่อนนะคะ เรื่องการงานก็ให้มุ่งมั่นแล้วจะประสบความสำเร็จมากค่ะดูดวงราศีตุลระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด เนี่ยการงานของคุณจะบรรลุเป้าหมายนะคะ ก็คือจะประสบความสำเร็จดีและราบรื่นดีมากค่ะ แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ นะคะ งานอาจจะเยอะหน่อย แล้วก็การ การวางแผนต่างๆเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามที่คุณแผนเอาไว้ อาจจะมีงานด่วนหรืองานอื่นๆที่เข้ามาแทรกหรือที่สำคัญกว่า ที่เร่งด่วนกว่าและสำคัญกว่าที่คุณต้องจัดการก่อน วันที่ สิบห้า ไปก็จะเข้าที่เข้าทางดีค่ะ ก็จะสบายใจมากขึ้น ในด้านของความรักคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะตามอกตามใจซึ่งกันดีค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสำหรับท่านที่ยังโสดเนี่ย คุณก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ ใครๆก็จะหลงรักคุณหรือเป็นมิตรที่ดีกับคุณ ส่วนด้านการเงินก็จะมีสภาพคล่องดีค่ะ ด้านสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังดีอยู่ค่ะ ดูดวงราศีพฤศจิกระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกหก วันที่ แปด ถึง สิบสี่ เนี่ย คุณจะโดดเด่นทางด้านการงานมากเลยนะคะ เรื่องการเงินด้วยค่ะ คือคุณต้องมีความขยันและอดทนนะคะ มุ่งมั่นแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน งานดีเงินดีค่ะ คุณอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าการทำงานของคุณเนี่ย มองว่าคุณทุ่มเทไปร้อยหนึ่งเนี่ย ผลตอบแทนมันอาจจะได้มาสักห้าสิบ ต้องทำใจนิดนึงนะคะ แต่มันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลย วันที่ สิบห้า เนี่ยก็จะมีคนทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดและอารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองมากพอสมควรค่ะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้คุณต้องดูแลตัวเองนะ แล้วก็หมั่นออกกำลังกายด้วย เพราะว่าดูแล้วเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะปวดตึงกล้ามเนื้อได้ง่าย หรือแขนขาอาจจะตึงหรือชาได้ง่ายนะคะ ทางด้านของความรักนะคะ ชาวราศีพฤศจิกช่วงนี้สำหรับท่านที่ยังโสดเนี่ยก็แนะนำว่าให้รักตัวเองให้มาก แล้วก็พยายามเอาใจไปใส่ในเรื่องอื่นๆมากกว่าเรื่องของความรักนะคะ หรือพูดคุยกับเพื่อนฝูงให้มากขึ้น หรืออีกกรณีหนึ่งให้ไปท่องเที่ยวให้สบายใจ เพื่อเปิดโลกกว้างรับสิ่งใหม่ๆนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ช่วงนี้ก็จะรักกันเหมือนเพื่อนหรือตามอกตามใจกัน ไปไหนไปกันทำอะไรทำด้วยกัน ดูดวงชาวราศีธนูระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมกราคม สองห้าหกหก แปดถึงสิบห้า เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีๆ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าคุณรอฟังข่าวดีสิ่งใดอยู่เนี่ยคุณก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ รวมถึงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ การเจรจาค้าขาย เรื่องเงินเรื่องทองทุกสิ่งอย่างคุณจะประสบความสำเร็จมากเลยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำก็จะได้รับความช่วยเหลือความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ดีมากเลยค่ะ ทางด้านสุขภาพเนี่ยมันก็จะมีปัญหาประมาณวันที่ สิบหก ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะคะ